ขณะที่เรื่องของการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่จังหวัด songkhla นะคะล่าสุดทางด้านกรมเจ้าท่าค่ะก็ได้มีการเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังโดยเฉพาะในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัด songkhla ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
กรมเจ้าท่าเร่งดำเนินการจัดทำโครงการก่อสร้างกำแพงป้องกันการกัดเซาะตำบลเกาะแต้วเขารูปช้างเพื่อป้องกันการกัดเซาะพังทลายของชายฝั่งในบริเวณพื้นที่เกาะแต้วจังหวัด songkhla เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยพยายามเร่งรัดให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความรวดเร็วแม้ว่าจะพบกับปัญหามรสุมเข้าพื้นที่ตลอดปีเพื่อให้โครงการแล้วเสร็จ นอกจากการเร่งเดินหน้าโครงการแล้วกรมเจ้าท่ายังให้ความสำคัญกับการให้ข้อมูลข่าวสารและการมีส่วนร่วมกับประชาชนในพื้นที่โดยมีกิจกรรมเดินสายให้ข้อมูลในพื้นที่อย่างต่อเนื่องควบคู่กับการจัดกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนล่าสุดกรมเจ้าท่าได้ลงพื้นที่เพื่อจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์สัญจรรถโชว์รวมพลังชุมชนร่วมดูแลหาดบ้านเราครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 4-6 กรกฎาคม 2565 บริเวณตลาดนัดหน้าโรงเรียนวชิรานุกูลภายในงานมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เล่นเกมตอบคำถามชิงรางวัลและร่วมเดินรณรงค์รวมพลังชุมชนร่วมดูแลหาดบ้านเราเพื่อเป็นการให้ความรู้สร้างความเข้าใจในการปกป้องชายหาดพร้อมด้วยกิจกรรมการเพ้นกระถางต้นไม้ด้วย หรือหากสนใจติดตามความคืบหน้าและร่วมกิจกรรมดีๆได้ทาง Facebook Fanpage แก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งตำบลเกาะแต้วเขารูปช้างกรมเจ้าท่า